ไหนกันต่อครับ
โอทูร้านลาบปลา
เฮ้ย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 เจอของดีแล้ว
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่
เมืองอุ้ยอ่อนเมืองลอนะครับ
วันนี้เราจะมากิน
ลาบปลานะครับ
วู้ฮู้
ไป
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านด้านบนนะครับมี สองชั้น
สั่งเมนูนะครับผมเอาหมูกระทะที่หนึ่งนะครับ
ลาบปลาลาบปลาครับ ขณะนี้นะครับเราก็รอ
กับตัวป่า
รอลาบ ครับผมรอรออาหารนะครับ เมนูที่สั่งไว้นะครับ ก็ หลิวนะครับหลิวเขาซึมครับผมหลิว เขียดน้อยร้อยลีลา
ผมรอเธอ
อ่าครับผมอันนี้มันมีสมาชิกเพิ่มเติมนะครับ น้องม่อนซอยยิกนะครับ
ฮะ
ไอ้ก็คนนี้นะครับ สายาคนเดิมคุณอ้ายปากบึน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 
ปากบึนบึนบึน
ผมนะครับผมบุญหลายเซียนเซียนเซียนยักษ์
ยังยัง
ว้าว
หอม นะครับมาอยู่กับเมนูแรกนะครับ ลาบปลา คั่วสุก เราจะมาชิมกันนะครับ
โอ เค เอ
อืมคำโตๆเลยครับ
E O E
อืมต้องแบบ
มีผักมีผัก
เออ
เขามันห่อน กิน
อ๋อ
ปลาขาว
ครับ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  ครับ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 
อืมครับ เออ
เหมาะเลย ยอมเลยเออเนี่ยเนี่ย
ยอม เลย
เออ
ก็เล่น
อ๋อ
คนเลือก
เต็มค
เป็นไงครับเป็นไงครับ
หมอขนาด
รีวิวครับรีวิวบั้งไฟของเขตส่งเข้าประกวดหมายเลขที่หนึ่ง
ำนะครับจุแล้วครับจังหวะนี้ ไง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 ขึ้นอ่ะไปไปอ่ะ
เน็ตเน็ตเน็ต เดี๋ยว
เหมาะขนาด เฮ้ย อ้าวจ้วงแล้วครับจังหวะนี้ หยุดแล้วครับ
จุดจุดไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว จบจบ
เอา
โอ้
ครับเราก็มาอยู่ที่สะพานแขวนนะครับ ก็จะเป็นทาง สะพานไม้นะครับ ลาดยาวจนข้ามแม่น้ำไปตรง
มังวะ
นู่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ครับ
เฮ้ยดาราว่ะ ดาราเมืองจุน อันนี้ตากล้อง ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ไป กันต่อนะครับ
ไปไปไหน
กาแดมกาแดม โยโย่
ครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบรายการจบการนำเสนอใน อี พี ที่ชื่อว่าเวียงลอเวียงรักเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ไปไปแอล วู้
อันนี้มันระดับน้ำเลยกะ
ได้เหรอ
สูงแปดสิบห้าเซนติเมตร
อันนี้น้ำท่วมแปดสิบหก แปดสิบสองว่ะอันนี้
ปัดเดอเดอเดอห้อนไงห้อนเนี่ยปัดเดอมาล้อคนไทยรูปเนี่ย ไอ้อย่างเหรอ
ไอ้ปากบึน
เอ้ยหมอซาเล้งกันนี่ สุดจัด
โคตรหล่อที่ ดาดา
หนีหนีคนมันอย่ารอนะ
อันนี้มีฉายาเหรอมอนมอน
หมอนดึบดับ
หมอนดึบดับ